สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาฟังล่ำโออัน ฟังเล่ากันโหลดนะครับ เพราะว่า เว้าไทยหลายมันปวดกกลิ้น บ่ต้องมี intro มันดอก มวยคนนี้ก็น็อกกันเร็วเร็วพากนำกับบ่ทัน เฮ็ดจังได๋สิพากทันน็อกกันเร็วปานนั้น คลิปนี้ก็สิได้ฟังเสียงของพ่อใหญ่สมจิตจงจอหอเนาะครับ ได้ทั้งเสียงได้ทั้งภาพ จากไทยไฟ หลวงพ่อรวย 2023 ว่าแล้วก็มาฟังคุณสมจิตเพิ่นแนะนำตัวนักมวยเนาะครับเนาะ
ด้วยนะมาดูประวัติทางด้านมุมขาวครับ คนนี้อายุ 27 ปีครับ เกิดที่โคเวนทรีครับ ประเทศอังกฤษ ส่วนสูง 186 เซนติเมตร น้ำหนัก 78 กิโลกรัม ชกมา 39 ครั้ง ชนะ 26 แพ้ 11 เสมอ 2 The Big D ครับฉายาของเขา
เป็นตาย้านเนาะ Corey Beldon
Corey Beldon นะ
คู่ชกของ Corey Beldon นะครับนั่นก็คือเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งครับมังกรปากน้ำโพครับนักชกวัย 30 ปีนะครับจากอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์
มังกรเมาวอเตอร์โพบ่
180 เซนติเมตรครับ เตี้ยกว่า 6 เซนครับน้ำหนัก 76 กิโลกรัม ทางด้านของเต็งหนึ่งเนี่ยต่อน้ำหนักให้กับ Corey Beldon นี่2 กิโลกรัมเลยนะครับ
โอ้โหถือว่าเยอะนะฮะ
ใช่ครับเกือบ 5 ปอนด์อ่ะ วันนี้ดูว่าการ ทาน้ำหนักกันแบบนี้ทางด้านของเบลดอนจะสู้กับเต็งหนึ่งได้ดีขนาดไหนครับ
เต็งหนึ่งนี่ก็ต้องบอกว่าเป็น แฟนคลับเยอะมากของไทยไฟท์นะครับ
ใช่ครับ
ไม่คือเขาชกได้ละเอียด นะครับ
ดุดันแล้วก็หนัก
ครับเป็นการเดินเข้าทางคู่ต่อสู้แล้วก็ต่อยไม่บุบบาม นะต่อยได้ดูแล้วสนุก ครับจังหวะหลักเหลี่ยมก็ถือว่าดีครับ ที่สำคัญคืออาวุธหนักก็คือ ทุกอย่างครับหนักทุกอย่างจริงๆ
ใช่ครับหนักทุกอย่างครับ เอาละครับติดตามดูนะครับส่วนวันที่ 15 กุมภาพันธ์
ที่ไหนฮะ
อย่าลืมนะครับไปดูมวยกันที่โรงเรียนเขื่องในพิทยาคาร
ที่ไหน 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
แล้วก็ 15 ต่อเลยดูมวยเดี๋ยวผมจะไปบรรยายเพราะเป็นการกลับไปภาคมวยที่บ้านเกิด
ที่เขื่องใน
ใช่ครับครั้งที่ 2 ในชีวิต
จังหวัดอุบล
ถูกต้องครับ
อ๋อนี่ครับ
15 กุมภาพันธ์ศึกนักบินอะไหล่ยนต์บวกสเดชพันธ์
สำนึกรักบ้านเกิดครับมิสเตอร์ปองครับนี่ครับ
ถูกต้องครับผม
ได้อะไรจากสังคมแล้วก็ให้สังคมไปครับ
ครับผม นี่เป็นลูกชายของเจ๊สายรุ้งนะครับไม่กระจ่างครับ
ฮะ
จากศิษย์เจ๊สายรุ้งครับตอนนี้ภารกิจเจ๊สายรุ้งเยอะนะครับ
ฮะ
วันนี้ให้ลูกชายมาเป็นตัวแทนครับ เอาละครับติดตามดูนะครับนี่คือคู่ปิดท้ายวันนี้ครับไทยไฟหลวงพ่อรวย
ครับต้องบอกว่า ไทยไฟเราบุกวัดครับปีนี้2วัดด้วยครับนอกจากวัดเชิงเขาแล้ววันเดือนกุมภาโอ้ย
โอ้นั่นพี่น้อง
อ้าว
อะไรอ่ะ
โดนแข้งซ้ายพัวลน
เดี๋ยว
อะไรนะ
ผมยังพูดไม่จบเลย
ตุบเลยเบนดอน
อะไรนะ
ยังพูดไม่จบเลย
อะไรนะครับ
แข้งซ้ายแข้งเดียว
แล้ว
อะไรนี่คืออะไร
ยังไงฮะ
นับ8สิครับเตะแข้งเดียวเอ้ายังไงฮะ
ไหวอยู่ครับ
โอ้ย
ไหวอยู่ครับ
รอก่อนได้ไหม
แล้ว
โอ้ย
โดนแข้งซ้ายอีกแล้ว
ก็อีกทีหนึ่งครับ โอ้โห
เดี๋ยว
หงายท้องปังยางเลย
นับอยู่ใจเย็น
ลุกอยู่ครับ
รออยู่กรรมการ
ยังได้อยู่ครับ
เอ้ายังไงฮะ
หมอครับหมอลงมาก่อนครับ
หมอลงมาก่อนเลยอยู่เก็ตเอา
หมอลงมาก่อน
เขายังสู้อยู่นี่ฮะหมอตกใจหมอต้อง
ขึ้นไปทำไมหมอตกใจ
save หมอต้อง save แต่
เร็วมาก
โอ้ยยังไงครับเบนดอน เตะอีกที่มืออย่าตก
ถีบล้มอีกแล้ว
ไม่เป็นไร แค่ถีบ โอ้โหถีบอีกทีหนึ่งครับเต็งหนึ่งโอ้โหดูแล้วเกินครับแข้งซ้ายครับ
ถีบ เตะซ้าย
โอ้แข้งขาแข้งเดียวอ่ะ
ยังเมาอยู่ครับ
กระโดดเตะซ้าย
กระโดดเตะเลยนะครับแล้วก็กรรมการยุติการแข่งขันเลยนะครับ
กรรมการยุติการ
มาเร็วเคลมเรียวครับ
ชกเลยนะครับ
ผมยังพูดไม่จบเลยครับว่าไทยไฟจะต้องไปที่วัดทุ่งน้อย
เอ๋ ถ้ามันนักไหวนักว่าแท้
จังหวัดลพบุรีอีก โอ้ผู้นพรมาถึงยังมองว่า what happened
โดนนะแข้งไป 4แข้งเท่านั้นละ
What happened มันเกิดอะไรขึ้น
บ่ทันได้ซุ่นทิ้งเต็งหนึ่งเลยเบนดัน
เจ้าตัวก็เสียดายเลยนะครับเนี่ยครับเบลดันเจ้าตัวก็เสียดายนะครับโอ้ไปพลาดเร็วครับ
ครับ คุณหมอก็รีบขึ้นไปฮะจะ save นักชกครับ
ครับ
แต่ save ดูภาพช้าๆครับดอกแรกครับเนี่ยติดการ
ติดการแท้ๆนะครับแต่ว่า
แต่ความแรง
ความแรงฮะ
ฮะดูสิครับปักเขาให้เนี่ย
ดูฮะความแรงครับ
ขันแขนบ่บังหัวหลุดแท้ๆละ
โอ้โหกระเทือนนะ
ครับหมองฟังหมอลำครับหมองฟังหมอลำครับ
เหมือนเอาไม้มาสามฟาด
ถูกต้องครับ
มองฟังล่ำครับเนี่ยพี่น้องครับเบิ้งอีกเทือนึงครับเบิ้งอีกเทือนึงคักๆพี่น้องเบิ้งที่ไหนนี่
ครับ โอ้โหนี่จังหวะที่สอง
ขมับ ขมับขมับ
ครับ
ล้มทั้งยืน ดูฮะ
ดูสายตาของเต็งหนึ่งนะครับ
ดูฮะโอ
ดูฮะโอ้โห้
หนักขนาดเนาะ
ย หัวแทบแตกฮะ
ไผล่ะสิกล้าไปมีเรื่องนำแบบนี้
เปิดตัว นานกว่าชกมวยครับเนี่ยสลับขาเตะดูฮะโอ้ยแค่ปลายตีนนะ
ครับ โอ้โหดูฮะ
กรรมการ
เกือบไปแล้วนะครับ
โอ้โห เสียวแทน
เต็งหนึ่งนี่เคยต่อยปากกรรมการแตกฮะ9เข็มมาแล้วนะครับ
ใช่ใช่ครับนี่ครับดูครับสลับขาแล้วเตะโอ้โหลูกนี้คลาสสิกมากครับแต่กรรมการเข้าไปห้ามดูสิครับนี่ฮะ เดี๋ยวเถอะครับถ้าเป็นหมัดฮกนะมีโอกาส
ครับผม
ครับเรียบร้อยครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีก็คือกรรมการภูกิจพรามประยูรครับ
ครับ นี่ครับ ภริยาของท่านนพพรวาทินก็ปรบมือให้นะครับสุดยอดครับ
ครับ
ก็น็อกที่ยกแรกครับประกาศผลเลยแล้วกันครับ
ก็ พบกับคุณเพชรคนเดียวครับ
ผู้ชนะได้แก่ เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ่ง from Thailand
กัสนาไปเนาะครับสำหรับเต็งหนึ่งซิดเจสายลุง คลิปนี้ก็จบสนิเนาะครับ มักบ่มักมวนบ่มวนก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้โหลดนะครับเนาะ ขอบคุณเด้อครับจากลุงจุ้ยคุยไปเรื่อย